พระเจ้า500ชาติ เรื่องที่369 ศรีวิราชชาดก ราชากับยาจกตาบอด ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าศรีวิมหาราช เสวยราชสมบัติในอรัฐปุรนคร แคว้นศรีวรัต พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าศรีวิมหาราช ทรงพระนามว่าศรีวิราชกุมาร ทรงศึกษาจบศิลปศาสตร์ ได้รับพระราชทานยศเป็นมหาอุปราช เมื่อพระราชบิดาเสด็จสวรรคตแล้ว ศรีวิราชกุมารก็ได้ขึ้นครองราชย์แทนพระบิดา พระองค์ทรงสร้างโรงทานไว้6แห่ง และทุกวันพระ8ค่ำ 14ค่ำ และ15ค่ำ พระองค์จะเสด็จสู่โรงทาน ตรวจตราให้ทานเป็นราชกรณียกิจประจำ วันขึ้น15ค่ำ พระองค์ทรงนึกหาวัตถุใด ที่พระองค์ยังไม่เคยบริจาค แต่พระองค์ก็ทรงบริจาคจนหมดแล้ว ซึ่งที่พระองค์ยังไม่เคยบริจาคเลย ก็คืออวัยวะภายในส่วนตัวของพระองค์เอง พระองค์จึงมีพระราชประสงค์จะให้ทานอวัยวะภายในของตน พระองค์จึงเสด็จไปที่โรงทาน แล้วบอกกับยาจกทั้งหลายว่า ยาจกทั้งหลาย พวกเจ้าอย่าได้ขออะไรที่เป็นวัตถุกับเราเลย วันนี้เราจะให้ทานอวัยวะทุกอย่างในร่างกายของเรา ให้แก่พวกท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นดวงตา ดวงใจ หรือร่างกายส่วนไหนของเรา ถ้าพวกท่านต้องการ เราก็พร้อมจะมอบสิ่งเหล่านั้นให้แก่พวกท่าน พระราชประสงค์ของพระราชาทรงรู้ไปถึงท้าวสักกะ ท้าวสักกะจึงแปลงกายเป็นยาจก เพื่อจะขอพระราชทานดวงตาของพระราชา พร้อมทั้งจะทดสอบความตั้งพระทัยของพระองค์ด้วย เมื่อถึงวันที่พระองค์เสด็จสู่โรงทาน ยาจกชราตาบอด จึงทูลขอพระราชทานดวงตากับพระราชาว่า ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ามีในตาข้างเดียว ไม่สามารถมองเห็นอะไรที่ไกลๆได้ ขอพระองค์ได้โปรดพระราชทานพระเนตรข้างหนึ่ง ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด พระราชาทรงสดับคำยาจกแล้ว ทรงพอพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้บริจาคทานให้สิ่งที่พระองค์ไม่เคยบริจาค พระราชาทรงมีรับสั่งให้เรียกหมอที่ชื่อว่าศิวิกะมา แล้วทรงสั่งให้หมอควักดวงตาของพระองค์ข้างหนึ่ง เหล่าราษฎรทั้งหลายพอรู้ข่าวว่าพระราชาจะควักดวงตาพระราชทานแก่ยาจกต่างก็มาประชุมพร้อมกันและกล่าวอ้อนวอนขอให้พระองค์ทรงเปลี่ยนพระทัยโดยวาจาสารพัด แต่พระองค์ก็ไม่ทรงเปลี่ยนพระทัยได้ พระองค์ทรงตรัสกับศิวิกะว่า ศิวิกะท่านเป็นสหายเรา ท่านจงกระทำตามคำของเรา จงควักดวงตาของเราให้แก่ผู้ที่ปรารถนาอยู่ ศิวิกะแพทย์กราบทูลเตือนพระราชาให้พระองค์ทรงใคร่ครวญดูให้ดี โดยความมุ่งมั่นและตั้งพระทัยของพระราชาจึงไม่มีใครสามารถโน้มน้าวความตั้งใจของพระองค์ได้เลย พระองค์ทรงรับสั่งให้ศิวิกะแพทย์กระทำการควักดวงตาของพระองค์จนสำเร็จด้วยความเจ็บปวดทรมาน เมื่อพระราชาพระราชทานพระเนตรให้แก่ยาจกสำเร็จแล้วทันใดนั้นพระเนตรของพระราชาก็งอกขึ้นมาใหม่ ความทุกข์ก็หายไป แต่ก็ยังเป็นตาที่ฝ้าฟางมองไม่เห็นไม่ชัดเจน ท้าวสักกะผู้เฝ้าดูเหตุการณ์มาตลอดจึงลงมาพระราชทานพรแก่พระเจ้าศรีวิมหาราชที่สระบัวในขณะที่พระองค์กำลังทำสมาธิอยู่ หม่อมฉันคือท้าวสักกะผู้เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ขอพระองค์จงทรงเลือกเอาพรตามที่ปรารถนาเถิด พระราชาทรงตรัสกับท้าวสักกะว่า เราพอใจกับทรัพย์สมบัติที่มีอยู่แล้วจึงไม่ขอเอาอะไรอีก แล้วพระราชาทรงตรัสต่อไปว่า ถ้าท่านประสงค์จะมอบดวงตาให้แก่เราก็ได้โปรดมอบมาเถิดอย่าได้ใช้อุบายอย่างอื่นเลยดวงตาจงเกิดขึ้นด้วยผลแห่งทานของข้าพเจ้าเถิด ทันใดนั้นดวงตาทั้งสองก็เกิดขึ้นแต่พระเนตรของพระเจ้าสิวิราชนั้นไม่ใช่พระเนตรปกติแต่พระเนตรทั้งสองของพระองค์นั้นจะปรากฏเป็นตาทิพย์มองเห็นได้อย่างทะลุภายนอกฝาภายนอกกำแพงและภูเขาตลอดร้อยโยชน์ จากนั้นท้าวสักกะตรัสกับพระราชาท่ามกลางมหาชนว่า พระองค์อย่าได้ทรงได้ประมาท แล้วเสด็จไปยังเทวโลกทันที ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ให้ของดีกับผู้อื่น ย่อมได้ของดีกว่าตอบแทน พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อาคัสสะทาตา ละพะเต ปุนักขัง ผู้ให้สิ่งที่เลิศ ย่อมได้สิ่งที่เลิศอีก